สวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กัน part ที่สี่ของสวนรอเก้านะจ๊ะตัวเอง
สวน
อังกฤษ สวนฝรั่งอะพูดง่ายๆเนี่ยคือสวนฝรั่ง
สวนรเก้า
ออกไปเล่นนอกไป ให้ดูก่อนท่านผู้ชมฮะนี่ฮะสวยงามฮะ หมดแล้ว let's go มีคนลืมน้ำไว้นะฮะ
เหี้ยจริงๆนะ
เออ
ทุกทีเลยทุกที่เลย
ไปไปมึงไปเถอะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ เฮีย ระวังเจอคนนะ เราไม่ใส่แมสด้วยเราไม่คนไทย ไม่ใช่คนไทยและคนไทยชอบใส่แมส เพราะคนไทยขี้เหร่ใส่แมสแล้วดูดี <laughs> จริงไหม ใช่ไหมจ๊ะคิวปิดโชว์หำ แรปตามซอย ผมสับสนโดยแลตตาซอย เอ้ยไวตามิลไอ้เหี้ยผิดเจ้า <laughs> แลตตาซอยปลอมเป็นไวตามิลเฉย
โรแมนติกจัง
มีไวตามิลแล้วโรแมนติกกว่าเดิม นกนกเหี้ยอะไรนะรำคาญ
อ่านมั่วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ่ายถ่ายไปถ่ายมาติดติดคอมึงเมื่อกี้กูเห็นแล้ว ถ่ายติด โอ้เช่สวยนะสวยมากเลยอ่ะเฮ้ย
อ่านมั่ว
ไอ้เหี้ยตรงนี้เหมาะกับการเซ็ตยาวสู่ต่อมาก
เหมือนสมัยลูกเสือ
ลูกเสือไหน ลูกเสือไทยอะไรเหี้ย วันนี้เป็นคลิปแนวตั้งนะฮะท่านผู้ชม ลำบากในการดูนะฮะ ก็ขออนุญาตด้วย
ดูไม่รู้เลยนะว่าประเทศไทย
เหมือนที่เอ็มดูโลกๆอ่ะ <laughs> เหมือนอยู่ซิมบับเว บอตสวานาเฮ้ยออกเถอะไอ้สัตว์มันจะวนน้ำพุอะไรตรงสวนเนี่ย
มันออกออกยังไงก่อน
อ๋อนี่เป็นสวนอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม เราเถิบมาจากตรงนี้แค่นิดเดียวนะฮะ เห็นไหมเออถอยมาปุ๊บ เออ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เห็ดเหรอ
เห็ดก็บ้าแล้วตัวดอกสักอย่าง ตอนนี้ผมต้องการที่จะออกถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า
อุ้ยสวยมากสวนลุมโคตรกาก เทียบแบบนี้
ฝรั่งมีข้อเสนออะไรกับเฮียนี่มั่ง เขาจะมีรถเมล์นะนั่งจากที่นี่ต่อเดียวไปถึง เอ็ม บี เค แล้วนั่งปะ
ขอโทษสวนลุมนะแต่ว่ามึงเชื่อเข้าไปในไม่ได้หรอ
มึงจะนั่งรถ จากตรงนี้ไป เอ็ม บี เค ไม่มีรถเมล์สายหนึ่งสายสิบเอ็ด
เอ็ม บี เค
อืม
ก็ไปดิ
รถติดชิบหายแน่นอนเพราะมันไม่ได้ไปทาง มันไม่ได้ไปทางเส้นนั้นน่ะมันไม่ได้ไปทางพระรามเก้ามันไปทางสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ ไม่ไปทางนี้เว้ยผู้ผิดพัฒนาการนึกออกปะ พัฒนาการคือเพชรบุรีเว้ย
อ่าฮะ
เพชรบุรีขึ้นชื่อเรื่องความติดอยู่แล้ว สวยมาก อยากถ่ายทุกที่เลยอะ มาอีกต้องถ่ายคลิปอีกอะบอกเลย เดี๋ยวนี่คือสำนักงานนะฮะตรงนี้
สำนักงาน
อืมผมต้องร้องเรียนได้ไหมตอนนี้
นะครับ นะครับชัชชาติ
เข้าไปร้องเรียน
เฮ้ย เดินได้ไหม
เดินได้นี่ไง
อยากเดินไหม
นี่สวนญี่ปุ่นไง
ข้ามสะพาน
สะพานอยู่ตรงนี้
ไม่มีสะพาน
<laughs> มึงคิดดูนะ ไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลย โอ้จะสไลด์ลงน้ำ
เกี่ยวกับจระเข้ เกี่ยวกับจระเข้
<laughs> ขอโทษนะให้กูขำในคลิป
ห้ามเข้า
ไม่ทันแล้วนี่ที่นี่ที่ไหน อย่ามางาบขากู กูถอย
ทำไมญี่ปุ่นน้ำดำอย่างวะ
<laughs> นี่สวนญี่ปุ่นนะท่านผู้ชม ต้องขออนุญาตนะฮะ ปรับเป็นแนวนอนให้ท่านผู้ชม รับชมอย่างเต็มที่ เอียงกล้องตามนะท่านผู้ชม เฮ้ยสวยมากเลยเห็นวิวที่นี่อีกแล้วไอ้หอราชมงคล ไปเดินต่อท่านผู้ชม เดินต่อ กับเควินบุ๊กลิน
เออ
เขาเขียนเขาเขียนว่าอะไรศาลาเลย
ศาลารักษา
ทำไมสายตามึงยาวกู
ใช่สายตากูยาวกว่าเฮ้ย
ถูกแล้ว
นารักยา
รักนา
นา นา
นี่เชี่ยสวยกว่า ทำไม ขอทิ้งเลยเหรอ
อย่าตกปลานะครับ
ใครจะตกปลาบ้างกูถามจริง เอ้ยแต่ทางออกแม่งสวยสัสอะ แถวนี้มีสองแถวไหมผมจะกลับบ้าน
พี่รีบไปไหน
<laughs> สะพานบวรสุทธารา ทุกสะพานที่มีคำว่าธารา ลืมถ่ายตรงส่วนนี้ว่าตอนนี้เราเดินสวนที่นี่เยอะกว่าที่คิดนะ
หมา ควาย แกะ
เออ มีสัตว์ที่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อะไรนะ
สัตว์ประหลาดไง ในเทพนิยายเนี่ยเหมือนเขาฝันแล้วก็เห็นนะ
ไคจูอ่ะ
อุ้ย สวยมากเลย ช่วยด้วย
โอ้โหยพญานาคโอ้ยโอ้ย
มังกรจริงท่านผู้ชม
ไอ้เชี่ย
ท่านผู้ชมลองเป็นไรท่านผู้ชมโหวตมาได้
เรื่องจริง
โหวตได้เลยนะท่านผู้ชมขออนุญาตให้โหวตเปิดโหวต ตอนนี้เราอยู่จุดไหนไม่ได้กลับบ้านนะเนี่ย สวนร้อยปีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เรียกผิดอีกแล้ว เสพติดสวนร้อยปีมากเกินไปก็เป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชม สวนร้อยปีเดือนห้าทีก็จะครบแล้วเนาะ ส่วนนี้เดินหลบขวาดิ วิ่งไงให้ครบทุกเส้นวะแถวเนี้ย ชัชชาติวิ่งวันเดียวไม่หมดอะที่เนี่ย
ชัชชาติวิ่งเก่ง
ชัชชาติไลฟ์เก่ง ไลฟ์ ประตูถนนรถอยู่ไหนผมอยากกลับบ้านไหม ผมจาก
อยากมาอีก
จริงแต่นี่มันจะทุ่มแล้วนะ นี่หกโมงกว่าแล้ว
ทำไมเต่าเต้ยเซียนมอทอไม่มาที่นี่บ้าง เต่าเต้ยไม่เคยมาสงสัย
เออเออจริง อันนี้มึงให้อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมแซง
เอามาหนึ่งดิ
ไม่น่าเชื่อเลยจะพูดกันเล่นๆเมื่อวะเมื่อเที่ยงนะ
เออ
ของจริงว่ะส่วนร้อยปีเอ้ยส่วนร้อยเก้า
พูดสารปี สารปีเออ
อยากปั่นจักรยาน
เรียกแต่นี้
อยากกลับไปปั่นจักรยานสวนร้อยปีจุฬาตอนเนี้ย เพราะที่นี่มันหน้าปั่นจักรยานมันไม่มี ทำไมไม่ให้กูปั่นจัก
เขากลัววุ่นวายไง
กูปั่นจักรยานคนเดียวไม่วุ่นวายหรอกใครจะมาปั่นทุกวัน
เขาเดินกันหมดเลยไม่มีใครบ้าน
ทุกคนรักการเดิน ทุกคนรักการวิ่งแบบชัชชาติ ผมขออนุญาตเลี้ยวขวานะครับ
ชัชชาติคิดค้นการเดิน การวิ่งการเดิน
ให้ดูมาสี่ตอนนะครับวันนี้ มาแบบคู่เกย์นะครับธีมวันนี้เป็นคู่เกย์ปูนไม่แห้งนี่หว่ากูรู้แล้ว ปูนหรือขี้ดินวะ
ผม support
Support แอล จี ที วี แบรนด์อันดับหนึ่งตอนนี้ใช่ไหม สะพานลาวเวอริน
สวยมาก
เป็นตะโกนข้างหน้านี้ว่าสวยมาก
ทำไมมึงไม่ชวนกูมาตั้งแต่มสี่ตั้งแต่มห้าตั้งแต่มหกอะ
กูขอโทษ กูก็เพิ่งคิดออกเลยฮะเมื่อวานเมื่อวันนี้เนี่ยที่บอกเอ้ยไปไหนดี มาสวนไหมนี่ อันดับหนึ่งในดวงใจตอนนี้
ออกไม่ได้นะครับ
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ประตูไม่เปิด
ถามยามนี่ออกไง โอ้พระเจ้าต้องการตรงนี้เลย สวยเกิน อยากมีผัวตรงนี้เลย
อยากมีผัว
แชะ อยากมีผัวตรงนี้เลย
เฮ้ยถ่ายตรงกลางสิ ถ่ายตรงนี้
โอ้ต้องถ่ายเอียงๆเนี่ยเพราะเราเป็น คอนเซปต์นี้ พระเจ้าช่วยกล้วยแขก ทางแม่งเหี้ยมากเลยท่านผู้ชม ขออนุญาตยืนตรงๆ เออโอเค ยืนตรงนี้แล้วแชะหนึ่ง กดแชะแชะ เควินมาถ่ายรูปให้หน่อย
สวยมากอ่ะ
อันนี้ก็ต้องขอบอกว่าตอนนี้เป็นจุดสุดท้ายของเรานะครับเดี๋ยวเราจะ
เหมือนอยู่วอชิงตันเลย
เอ้ยมันอยู่วอชิงตันว่ะนึกออกปะ นี่มันแข่งกับวอชิงตันได้เลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
แข่งได้จริง
แข่งกับวอชิงตันเมโมเรียลใช่ไหม
นี่โคตรเท่
ทำไม
อย่างสวย
เออ ขออนุญาตเช็คอีกครั้งครับ
ถ้าเขาถ่ายไอจีสักอย่างมันจะถ่ายตรงนี้
สวัสดี กล่าวสวัสดีกับทุกคนนะครับ อีกครั้งนะครับนี่คือตอนสุดท้ายครับ
ไม่สวย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายดิ
อายอายอาย
เออ